นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มีกลุ่มแล้วนะครับผมกลุ่มที่มีชื่อว่า FC April FF นะครับผมก็ ครับก็ใครอยากจะทำอะไรต่างๆ กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมมีนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็นะ โอเคนะครับก็ไปชม intro กันเลยนะครับ แล้วก็เริ่มคลิปกันเลยไปกัน ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมขอไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator นั่นเองนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเป็นคน ร้านคอมนะ ก็ตอนเราเด็กๆวัยรุ่นเราแต่ก่อนนะ เราอาจจะเป็นนั่งโต๊ะคอมใช่ไหมนั่นเดี๋ยวผมจะเป็นผู้จัดการร้านให้นะครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย อันนี้จะให้แบบไหนดีอะอันนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่า ตั้งชื่อร้านคาเฟ่ ตั้งชื่อเหรอ ชื่อว่า not ไม่ละร้านชื่อว่าไม่ละกัน <laughs> โอเค นั่นก็รอนะครับ มันอาจจะนานนิดนึงเนาะ แล้วอาจจะมีโฆษณาคั่นด้วยแหละเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมโหลดเสร็จแล้ว ไม่ต้องตัดละครับ ไม่ต้องตัดละ ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> โอเค มา ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 20,000 นะ ก็อันดับแรกเราก็ต้องไปหาอาหารใช่ไหม นั่นก็ได้ โอ้ ห้องน้ำ ว้าว อะไรอะ ห้องครัว อ๋อ นี่ไง แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ โอเค เปิด ยำ ยำ โอเค อิ่ม ปิดตู้เย็นด้วย ปิดด้วย อ๋อ จะกินไปทำไมอีก ปิด ใช่ไหม หน้าจอมันหมุนยากนิดนึงนะครับ มันคือมันในนั่นอะเนาะ โอเค ไหนดูซิ จะ โอเคเขายังชั่วหน่อย อุ๊ย เผลอ ต้องหันมาทางนี้โอเค นี่นะครับร้านเกมของเรา ชีวิต ทำไมคนในเมืองนี้มันเศร้าจัง นี่ร้านที่วันนัด เดี๋ยวนะ อันนี้ให้เปิดคอมเหรออ๋อเปิด อันดับแรกเราต้องมาเปิดคอมกันก่อนสตาร์ทแล้วก็ออกมา ให้คอมมันเปิดก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็ต้อง ก็นะครับ เราก็ต้อง ทำความสะอาด โอเค กดพอสไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมากดพอสเอาไว้ตรงนี้ โอเคนี่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินผ่านมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูร้านค้ามือสองก่อน สวัสดีครับลุงมีอะไรให้ซื้อไหม เฮ้ยโน้ตบุ๊กสนใจโน้ตบุ๊กครับ เฮ้ยเก้าอี้เหรอ โอเคเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา เอามาซื้อไว้ก่อน ซื้อตั้งๆไว้ก่อน ยังไม่เปิดร้านนะครับ นี่จะไปตบตีโจรได้ไหมเนี่ย เอ๊ะสวัสดี เอาโต๊ะมา ไม่ใช่เก้าอี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอโยนไว้ในนี้ก่อนนะ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอสั่งตู้เกมดีกว่า สั่งตู้เกมก่อน เราจะค่อยๆไต่ระดับจากร้านตู้เกมกลายเป็นร้านในนู่น นะ ไหนดูสิ อันนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรช็อป ไม่มี นี่ ไม่มีนี่นะ ไปซื้ออันนี้เอาเป็นสเตลลิตี้ ให้ ดาวปลอมๆ นี่ผมจะซื้อ2อย่าง ส่วนอันนี้2อันนี้ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ซื้อยามาครับผม ยามจำเป็นมาก แล้วก็เกมเหรอครับ เราต้องซื้อเกมแท้ใช่ไหม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เกมแท้เก็บไว้ก่อน ตอนนี้โอเคมีดาวแล้ว มา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม โอเค มาเข้าสู่การ ในตู้เกมอะ ตู้เกม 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 ไม่ใช่บอร์ด ตู้เกม เราต้องหาตู้เกมก่อนเพราะ ตู้เกม ตู้เกม อยู่ไหนแล้วอะ หมดหมู่อะไรแล้วอะ นี่ไงตู้เกม เอาตู้เกมที่ราคา ประมาณ 4,000 1 อัน 3,000 ซื้อมา 3 ตู้แล้วกัน เผื่อจะทำธุรกิจตอนนี้เหลือ 5,900 ละ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ครับ สวัสดีครับคุณบริการ ไหนอะนั่งรอผมต่อไป รอจนกว่าของจะมางั้นเดี๋ยวผมขอไปจัดซื้อโต๊ะมาด้วยดีกว่า เอาโต๊ะมาด้วยเอาโต๊ะมาด้วย เดี๋ยวผมขอซื้อโต๊ะมาด้วยนะ เอาซื้อโต๊ะมาซื้อโต๊ะมา โต๊ะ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  โต๊ะ ซื้อเมาส์ราคา นี้ประมาณนี้ ก็ซื้อโต๊ะมา โต๊ะราคาแสนจะถูกครับผม แสนจะถูกนี่ โอเค มา เงินเราต้องประหยัดครับผม มายังโอ้ของมาแล้ว มา นี่แหละ โอ้โหตู้เกม มาเลยมาตู้เกมมา คิดถึงจริงๆสมัยก่อนเนี่ย อาชิบ โอเคแล้วเราก็จะ วางไว้แบบนี้ นี่ ตู้เกม โอ้โหของนะ ที่ สวัสดีครับบริการเฝ้าไว้ด้วยอย่าให้โจรมาบุก เอาเมาส์เนี่ย เดี๋ยวนะเอาอันนี้มา ไหนดูสิ ชุบโอ้โหโต๊ะ โอ้โหเมื่อไหร่จะเป็นนี่ไงนี่ไงตู้เกมสองอย่างนี้แน่นอน เดี๋ยวโยนฝั่งนู้นก่อน นี่บั๊กก่อนเนี่ย เดี๋ยว ขอวางไว้ตรงนี้ให้หมดก่อนนะ เอามานี่มา โน้ตบุ๊กเมาส์อะไรต่างๆซัดเข้าไปข้างใน โยนเข้าไปข้างในให้หมด แล้วก็ วางไว้ตรงนี้โอ้โหตู้นี้ โอเคแล้วเราก็จะ มาประมาณนี้ โอเค ชึบนี่ นี่ยังไงล่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองจะเปิดร้านแล้วนะครับเปิดร้านมา ปิ้ง โอ้โหนี่ปิดร้าน เปิด โอเค เปิดแล้วนะครับ มาจัดโต๊ะข้างในต่อ แบบนี้แหละ แป๊บนึง โยนของทิ้งให้หมดก่อน มานี่โต๊ะ มา เดี๋ยว จึ๊บ โอเค จัดโต๊ะเอาไว้อยู่ตรงกลางแบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะชึบใช้เมาส์แล้วก็วางแบบนี้ แล้วกด Q และ วาง และก็ วาง ชึบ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  โอเค แล้วก็วาง แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับ ลูกค้าจะเล่นเกมนี้เลยเหรอ ฮะ ลูกค้าทำอะไรน่ะ อะ ฮะ มีการปัดพลังจิต เฮ้ย ขับรถ สวัสดีครับลุง ลุงมันจะมาทำอะไรเหรอ อ๋อ ลุงจะมาอยู่บ้านนี้แบบฟรีๆได้ไหม อยู่ได้ครับลุงแต่อย่าก่อปัญหานะ อือฮึ อะ ลุง ลุงครับ ลุงครับ อะไรนะ โฮมเลด อ๋อ ให้ผมเข้าไปหน่อยครับ ให้ผมเข้าไปหน่อย ขอร้องครับ ทำไมลูกค้าสมัยนี้มีพลังจิตกันเยอะจังอะ ใครไม่จ่ายนะ จัดการเลยนะ เอา เฮ้ย ทำไมไม่จ่าย เฮ้ย ทำไมไม่จ่ายครับ ทำไมคุณลูกค้าคุณไม่จ่าย คุณไม่จ่ายใช่หรือไม่ ไหนไหม ไม่ไหวแล้วนะ แบบนี้ คุณลุงไป 25 อุณหภูมิปกติอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวจะซื้อแอร์มาดีกว่า นะ เดี๋ยวเราจะซื้อแอร์มานะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูสิ 1 ดาว 3 ดาว thank you ไม่มีใครจ่ายเงินเลยสักกับคน อ๋อ จ่ายละ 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 พ่อครัวครับถึงเวลาออกโรงแล้วครับ แล้วก็ซื้อเกมแท้มาดีกว่า ซื้อเกมแท้มาเช่น GV6 เรียกเล่นลิขสิทธิ์ ซื้อเกมที่ราคาที่ ซื้อเกมแท้นะครับ เราก็ต้องซื้ออันนี้แล้วก็ ตอนนี้พอครับผม ซื้อเกมแท้ประมาณนี้พอ แล้วก็ไหนดูสิ สภาพตอนนี้ก็เราก็ สวัสดีครับ ต้องการ แป๊บนึงครับ เอาเข้าครัวไม่ได้ เราต้องซื้อครัวก่อนสินะ ซื้อครัวเหรอ ซื้อครัว ซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋อ เราต้องเข้ามาที่ตรงนี้ใช่ ไม่ใช่ระบบเทรดอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไหนก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นกล้วยนี่แหละ อันนี้เป็นระบบจ่ายเงิน อันนี้เป็นระบบเว็บ อันนี้เราก็ต้อง ใช่ อันนี้ ผมว่านะเราก็ต้องซื้อห้องก่อนนะสิ เราซื้อยังไงแล้วอ่ะ อ๋อ อันนี้เนี่ย อันนี้ แล้วก็ซื้อละ โอเค เราซื้อละ แล้วก็กดที่เชฟ แล้วก็กดสั่ง อาหารมาเป็นสต็อกกับผมประมาณ10 สต็อกให้เชฟ 10 10 แล้วก็ ที่ผมเล่นคล่องคือผมไม่เคยไปเล่นมาแล้วนะครับ ก็เลย เนาะ แล้วก็ไปดูคนอื่นมาด้วย โอเค ตอนนี้ 19 แล้ว โอเค มา เชฟครับ โอเค เข้าเชฟได้แล้ว มา คนนี้ทำหน้าที่ คนนี้สงสัยจะเบื่อ แต่ละคนเล่นพลังจิตกันเลยเนาะ จ่ายเงินด้วยครับ จ่ายเงินด้วย จ่ายเงินด้วย คุณต้องจ่ายเงินด้วย เอา รปภ. จัดการ ไม่ ผมไม่ทำ อันนี้ ลูก เอ๊ะ คุณลูกค้าทำอะไรน่ะ คุณลูกค้าครับ คุณอย่ามาโมโหครับ คุณลูกค้า คุณอย่ามาโมโห ผมเห็นแล้วว่าคุณดุ เดี๋ยวนะ ทำไมพอเข้าร้านนี้ทำไมโกรธกันจังครับ หืม เดี๋ยว อ๋อ ตู้เกมไม่พอ โอเค โอเค จ่ายเงินด้วย ถ้าไม่จ่าย ไม่รู้จะทำยังไงดีให้เขาจ่ายตังค์อะ โอ้ย อ๋อเปิดสั่งไอ้นั่น เปิดสั่งให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไว้วางไว้บนโต๊ะก็ได้ เผื่อใครอยากได้ มีคนอยากได้ไหมครับ วางบนโต๊ะเผื่อใครจะกิน ว้าว ทำไมพี่จะมารับล่อๆแถวนี้เหรอครับ นั่นเนี่ยหนีด้วย รปภ.ดูเอาไว้ด้วย เดี๋ยว ต้องเอาคอมจริงๆมาละ มา ถึงเวลาเอาคอมละ โอเค นั้นผมก็ต้องอีเมลมา ช็อกโกแลตคอนเซิร์นโอเค ตั้งช็อกโกแลตไว้พอดีเรามีคนกินด้วย <laughs> เอาเป็นต้องซื้อมาแล้วไม่งั้นไม่ไหว เอาเป็นจอที่ เท่านี้พอ แล้วก็เอาโต๊ะมาอันนี้ แล้วก็ เมาส์ 99 แป้นพิมพ์ นี่ หูฟังไม่ต้องแล้วกันหูฟัง แล้วก็ เก้าอี้ก็เอาเก้าอี้ gaming นะครับ เก้าอี้ gaming ของ อันนี้ โอเคได้คอมเครื่องละมา เอ้ยนะ พี่สั่ง ผมสั่ง CPU ยังอะ เดี๋ยวยังไม่สั่งโอเค เอาสั่ง CPU รุ่นราคาถูกที่สุด ถูกเท่าที่จะถูกได้ โอเค หมดละ เก็บเอาไว้ไปซื้ออาหารครับผม เดี๋ยวไปซื้ออาหารก่อน เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่ละ โอ้โห ต้องปิดร้านแล้วครับ ต้องปิดร้านละ ดึกละ เดี๋ยวขอรับของแล้วก็ปิดนะครับ ไปปิดของ ปิดร้านยากจัง โอเค ปิดร้านละ แล้วก็ขนของเข้าร้านครับผม อย่าบอกว่าสั่ง CPU มา2ตัวนะ โอเค ได้ตัวมา ยัดของเข้าไปข้างในก่อน ยัด โอเค เอาโต๊ะออกไป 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 โอเค อย่าไปทำตามในชีวิตจริงนะครับ แบบนี้นะ ไม่งั้น คอมของคุณอาจจะพังก็ได้นะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนว่าคอมของคุณอาจจะพังก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็ เราก็ต้อง มา คลิปนี้พี่ผมอัดไว้นานแล้วนะ เราจะอัดไว้นะ ไม่ใช่อัดไว้นานสิ อัดเป็นชั่วโมงมันจะครึ่งชั่วโมงนะครับ อัดเอาไว้ตอนนี้ คือเกมมันยาวก็ต้องนะ เดี๋ยวจะอยู่ประมาณ2วันนะครับ แล้วก็ปิดคลิปกันนะครับ ตอนนี้เป็นวันแรกอยู่ก็ อีกวันนึงนะครับ แล้วก็จะปิดคลิปกันเลย คอมสุด นี่ คอมที่ดีที่สุดครับผม ต้องรีบจัดก่อนแล้วก็ไปนอน จะได้ save ด้วยครับผมจะไม่งั้นข้อมูลหาย วิธี save นะครับ เผื่อใคร save เกมนี้ไม่เป็นนะครับ ก็ให้เรานะครับ ไปที่ อะไรแล้วนะ ให้เราไปที่ที่นอนที่เราเกิดนะครับ ก็คือให้เราไปนอนนะ แล้วเราก็จะ save นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอจัดอะไรต่างๆก่อนนะ อาหารช่วงแรกๆไม่ต้องไปซื้อก่อนนะครับ เพราะว่า อาหารในตู้เย็นเรามีเนาะ โอเค ทำไมถึงเมาส์มันใหญ่จัง โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดร้านได้ ปิดร้านไว้ โอเค ได้เวลาปิดคอมแล้วครับ ปิด ปิดยังไงแล้วอะ ปิดเครื่องยังไงแล้วอะ วิธีปิดคือไม่ใช่อันนี้ ปิดเครื่อง ปิดเครื่อง ทำยังไงแล้วอะ หรือเราต้องออกไปแล้วมันจะปิดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ หรือ มันปิดยังไง มันปิดยังไง มันปิดยังไงอะ ปิดอย่างนี้ โอเค มา ช่วงแรกๆเรา ถ้าใครอยากจะซื้อบิตคอยน์ช่วงแรกๆไม่แนะนำนะครับ เพราะมันจะหาเงินได้นานครับผม ต้องให้ทำช่วงตอนท้ายๆเนาะ บริการฝากด้วย นี่ครับคือร้านซื้ออาหารนะ มันจะอยู่ตรงนี้ โอเค ไป หนีเฮี้ยวมาผิดทาง โอเค มา ตืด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  ห้องเราจะอยู่ตรงนี้ ห้องเราจะ 2 2 3 3ปิดห้อง ปิดห้องก่อน โอเค แล้วก็เข้านอน ห้องนอนเราอยู่ตรงนี้ เฟโอเค นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง save นะครับ นี่ผมเราก็จะ save เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาถึงนะครับ เราก็ต้องกรุณา ปิด เครื่องด้วยนะครับ โอเค ที่ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับ คือขอโทษด้วยนะครับ เพราะเกมมัน คือต้องเอาเสียงออกนะครับ เพราะตอนเริ่มต้นของเกมมัน มีเสียงเพลงเนาะ <sighs> ก็เรามาถึงนะครับ ช่วงเช้าๆครับ ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครมากินช่วงตอนกลางคืนนะครับ และคุณบอดี้การ์ดก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันนะครับ แต่เขาก็ไม่ช่วยอะไรเลย ปิดคอมไม่ได้ โอ้ เปลืองค่าไฟแน่นอน นะ <laughs> ต้องเปลืองค่าไฟแน่นอน ใครมากินในห้องนี้เนี่ย โอ้โห ใครมากินไว้ในนี้เนี่ย ใครมากินอะไรไว้เนี่ย เก็บกวาด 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 ชึบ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  โอเค เราต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ โอเค มา อันดับวันนี้นะครับ เราก็จะมาถึงเราก็ เปิดร้านเลย แล้วก็มารอคนเข้าร้านครับผม ส่วนตอนนี้นะครับ ผมก็ต้อง ซื้อตู้เกมดีกว่าให้จับคู่กันเนาะ จะได้คู่กันเป็น4ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งมันจะโล่งนะครับ คือมันมีอยู่แค่ตู้เดียว โอเค จ่ายบิลก่อนแล้วกัน จ่ายบิล จ่ายบิล โอเค จ่ายบิล จ่ายบิลนะครับ อันดับแรก แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ โอเค ต่อไปเราก็จะ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ตู้เกมที่มันมีราคาแพงๆหน่อย ที่แพงๆไม่ได้แล้วอ่ะ มันจะต้องเอา ตู้เกมราคาถูกไม่ได้ด้วย แย่ละ ช่วงขาดรายได้ครับผม สวัสดีครับทุกคนลูกค้า ว้าว มีคนมาเล่นเกม1คน ตู้ไหนครับ ตู้นี้ ส่วน2คนนี้ก็ ต้องการฮอทดอก โอเคครับ โอเค โอเค โอเคครับ โอ้ย ลืมสั่งพ่อครัว ฮอทดอกใช่ไหมครับผม โอเค มา เอาเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ ฮอทดอกครับพ่อครัว ตอนนี้เราก็ต้องหาเงินไปก่อนเนาะ นี่ผมเราก็สั่งมาแบบนี้เราก็มา คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า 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 ลูกค้า คุณลูกค้าคนไหนอะคนนี้ คนนี้ คนนี้ ลูกค้าครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ลูกค้าสมัยนี้นี่มีแต่คนพลังจิตนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีโจรวิ่งว่อนด้วย ตอนนี้ก็พ่อครัวเราก็ สับมีดอยู่ อะไรอีกเหรอครับ มีใครต้องการอะไรไหมครับ ลูกค้าคนนี้ไป เอาช็อกโกแลต อันนี้ก็ยังตั้งอยู่นะครับ ตั้งจนกว่ามันจะเสียเลยนะครับ มา ผมขอตั้งไว้ตรงนี้นะครับ จนกว่าจะ มีคนมาเอาเนาะ ไหนดูสิ โอเค ตอนนี้ 2,000 ละ โอเค ไปดูสิ อีเมลมีอะไรไหม ตอนนี้ก็โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นหลังพลางๆแล้วกัน หาพื้นหลังเท่ๆหน่อย เอาเป็นพื้นหลังเป็น อะไรดี เอาเป็นโล่งๆอะไรแบบนี้แหละ โล่งๆ โอ้โห คุณลูกค้าอย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะครับ มาดูจ่ายเงินไหม ไม่จ่ายสักคนเดียว คุณลูกค้าครับ คุณต้องจ่ายนะครับ ถ้าคุณไม่จ่ายนะครับ ผมจะเอาไม้กระบองฟาดแล้วนะ ตามติดชีวิตครับผม ตามติดชีวิตลูกค้าผม ไหนดูสิ เอาจ่าย ขอบคุณมากครับ ว้าว ลูกค้าสมัยนี้นี่ใช้แต่พลังจิตจริงๆ มา เดี๋ยวจะทำธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้า เดี๋ยวขอสั่งของแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถูกใช้สักเครื่องในคอมพิวเตอร์ของเรา เดี๋ยวเราต้องเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ หาเครื่องราคาถูกถูก ราคาถูกถูกนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เพราะยังไม่ได้ เอามาที โอเค มา รอของมาครับผม เราจะรอของมานะ โอเค ตอนนี้ลูกค้าเราก็เศร้าแล้ว ร้องไห้ ลูกค้าต้องการอะไรไหมครับ ดูอีกแล้ว โอ้โห คู่เลยทีนี้ จะทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ ของมายังเดี๋ยวของมายัง ของมายัง โอเคมาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าครบวันที่2เมื่อไหร่เดี๋ยวต้อง โอเค มา ซื้อของ ซื้อของ
ร้อนดิ ไม่เป็นลม
โอเค ตอนนี้ก็ได้มา 2-4 เครื่องละ โอ้ยฮอทดอกครับ โอเค โอเค ก็นะครับ เดี๋ยวต้อง ผมว่านะ เดี๋ยวต้องปิดคลิปแล้วแหละ เพราะเริ่มจะอัดคลิปนานแล้ว ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว มานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลากัน ไปก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็นะ น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันในวิดีโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดปุ่มติดตามกันในวิดีโอนะครับ ขอบคุณค่ะ โอเค ตอนนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลูกค้าครับ ผมขอขังคุณลูกค้าไว้ข้างในนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย